สวัสดีครับ พบกับ WolfDoll อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการ หันหน้าของตัวละครนะครับ เนี่ยครับสังเกตไหมครับว่า เวลาเล่น Lost Saga ครับ ตัวละครมันจะหันหน้า เข้าหาศัตรูตลอดนะครับเนี่ยครับ หันหน้าตรงๆนะพอเข้าใกล้มันก็หันหน้าข้างๆ เนี่ยครับ การหันหน้าตัวละครมีประโยชน์อย่างไร ก็เนี่ยครับสมมุติผมเล่นนักอาเคนิสนะครับนะ ปกติจะยิงบอลได้แค่ คีย์บอร์ดครับ เราต้องกดคีย์บอร์ดให้มันหันหันไปหาเองครับ แต่ถ้าเผื่อตัวละครหันหน้าอยู่ครับ มันจะ auto ให้ครับ ถ้าเผื่อก็ไปบางตัวนะครับ อย่างเนี่ยครับ เนี่ยเห็นปะครับ ผมกดลงนะครับ ผมกดให้มันยิงบอลลงไปข้างล่าง แต่ว่า เมื่อตัวละครหันหน้าเข้าหาเป้าหมายจะยิงบอลเข้าหาเป้าหมายเองเลยครับ ใช้ได้กับทุกตัวนะครับ อย่างทาราชูล่าเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องหันหน้าก่อนนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ผมกดเดินลงนะครับ เห็นภาพชัดเนี่ยครับผมกดเดินลงแล้วนะครับ แต่ว่ามัน auto auto ยิงให้เองครับ ถือว่ามีประโยชน์มากครับ <coughs> ตามนี้นะครับ ใช้ได้กับทุกตัวครับ ยกเว้น อ๋อตัวได้ทุกตัวครับ ตัวเมลี่ก็ทำได้ครับ อย่าง เนี่ยสมมติเนี่ยครับถ้าตีตี auto ให้เหมือนกันครับ หรือไม่ได้กดค้างนะครับ เห็นไหมครับว่า ผมกดโดนลงตลอดนะครับ ผมกดลูกศรสี่ทิศทางครับขึ้นลงซ้ายขวา แต่มันปาเฉียงเองครับ อันนี้มันไม่ค่อยเห็นผลนะ เพราะว่า ผมกดช้าแล้วมันต้องหันทิศทางด้วยไง มันก็เลยไม่หันหน้าให้ เห็นผลชัดก็คือ พวกตีไกลครับ เนี่ยครับพวกตีไกลเห็นผลมากครับ
เจ๋งมาก
มีประโยชน์มากครับเป็นคอมโบครับ เนี่ยครับ เราหันหน้าล่วงหน้าไปเลยครับ
สุดยอดไปเลย
หันหน้าแล้ว ทำให้คอมโบได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับ พวก ที่มี dash อะครับ มันจะมีพวก พวกที่มี dash กลางอากาศครับ เป็น dash แค่กลางอากาศ อย่างเช่นเนี่ยครับจาตยังเนี่ยครับ เนี่ยครับ auto เลยเห็นไหมครับ แค่หันหน้าครับ สังเกตสังเกตเงาตัวละครนะครับตรงพื้นตัวละครหรือว่า ผมไม่อยู่ตรงตัวละครนะครับ เนี่ยครับ เดินผ่านได้ครับ แต่มัน auto แทงให้อะเห็นไหมครับ <coughs> สังเกตว่าผมพยายามกดขึ้นแล้วนะครับ แต่มัน auto แทงขึ้นไปบนให้ครับ เป็นระบบที่มีประโยชน์มากครับ แนะนำให้ สังเกตและเอาไปใช้ดีครับ การหันหน้าตัวละครนี่ครับ แค่ตัวละครหันหน้ามันก็แทงให้แล้วนะครับนี่ครับ ก็ นำไปลองใช้ก็ได้นะครับ ใช้ได้กับทุกตัวจริงๆครับ ขอบคุณครับ